ลักษณะแห่งผู้เจริญอินทรีย์ขั้นอริยะ อานนท์ ผู้มีอินทรีย์อันอบรมแล้วในขั้นอริยะเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีนี้ ความพอใจ ความไม่พอใจ ความพอใจและไม่พอใจ เกิดขึ้นแก่ภิกขุ เพราะเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องสัมผัสด้วยผิวกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจ ภิกขุนั้น ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่าง มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่าง ผู้มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่าง มีความรู้สึกว่าปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่าง ผู้มีความรู้สึกว่า ปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่าง มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่เป็นปฏิกูล และไม่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่างผู้มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่เป็นปฏิกูล และไม่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่าง มีความรู้สึกว่าปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล และสิ่งที่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่าง ผู้มีความรู้สึกว่า ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล และสิ่งที่เป็นปฏิกูลนั้นได้ และถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่างเว้นขาด จากความรู้สึกว่าปฏิกูล และไม่ปฏิกูลทั้งสองอย่างเสียแล้ว อยู่อย่างผู้อุเบกขา มีสติ สัมปชัญญะ ดังนี้ เธอก็อยู่อย่างผู้อุเบกขา มีสติ สัมปชัญญะ ในสิ่งเป็นปฏิกูล และไม่เป็นปฏิกูลทั้งสองอย่างนั้นได้ อานนท์ อย่างนี้แลชื่อว่า ผู้มีอินทรีย์อันเจริญแล้วในขั้นอริยะ